เพียงรักนิยายเสียง เสียงฝนโปรยปรายเบาๆ กระทบหน้าต่างร้านกาแฟ กลิ่นโกโก้ร้อนลอยขึ้นมาจากแก้วที่ฟ้าถืออยู่ เธอถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะค่อยๆจรดปากกาลงบนกระดาษ ถึงคนที่อยู่บนฟ้า ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะ ที่ฉันต้องอยู่โดยไม่มีคุณ ฉันคิดว่าตัวเองจะเข้มแข็งขึ้น แต่ทุกครั้งที่วันวาเลนไทน์เวียนมา ฉันก็ยังคิดถึงคุณเหมือนเดิม เสียงเก้าอี้ขยับเบาๆ ชายหนุ่มโต๊ะข้างๆ ดูเหมือนจะอ่านหนังสือ แต่ก็เหลือบมามองฟ้าเป็นระยะ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเอ่ยขึ้นมา คุณเขียนจดหมายถึงใครหรอ ฟ้าชะงัก เธอหันไปมองชายหนุ่ม เขามีรอยยิ้มอ่อนโยนแบบที่เธอคุ้นเคย ถึงคนบนฟ้าค่ะ เธอตอบด้วยรอยยิ้มจางๆ แล้วส่งถึงเขาได้จริงๆหรอ ฟ้านิ่งไป ก่อนจะหัวเราะเบาๆ ไม่หรอกค่ะ ฉันรู้ว่ามันไปไม่ถึง แต่มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มพยักหน้า ก่อนจะดึงกระดาษจากสมุดของตัวเอง แล้วเขียนบางอย่างลงไป ถึงคนบนดิน ฟ้ามองประโยคนั้นด้วยความสงสัย ถ้าเขาอยู่บนฟ้า แล้วคุณส่งจดหมายไปให้เขา บางทีผมก็อยากลองส่งจดหมาย ถึงคนที่ยังอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ฟ้าเงยหน้าขึ้นสบตาเขา รอยยิ้มอบอุ่นของชายหนุ่มทำให้หัวใจที่ปิดตายมานานของเธอเริ่มสั่นไหว บางทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ อาจเป็นครั้งแรกที่ฟ้ารู้สึกว่าความรักไม่ได้หายไปไหน